One, two, three, come on!
Come on, come on.
นี่นะครับ พลิกหวายแล้วเอาจะได้นะครับท่านผู้ชม ไปชมกันแล้วนะครับว่าปลาขึ้นได้ไหม ปลาตัวแรกนะครับวันนี้
Come on,
หนอนยางครับ ไซโลสตาร์นะครับตัวนี้ ลากมากับดินเลยนะครับตัวนี้ ขึ้นมาโฉบ
One, two, three, come on!
กัด ไซส์น่าจะโลกว่าอยู่ครับ อ้วนเลย
Come on, come on. Come on, come on.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC แล้วก็เพื่อนนักตกปลาทุกท่าน สวัสดี ทุกสาขาอาชีพนะครับที่เข้ามาติดตามนักกบนะครับ วันนี้นะครับ นักกบก็จะเข้ามาตกปลากรายที่บ่อกึ่งธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า2แมตช์ที่แล้วเนี่ย เละไม่เป็นท่าเลยนะครับปลากินนะครับแต่ว่าไม่ได้ตัวนะครับก็เดี๋ยว วันนี้ลองดูนะครับว่าจะได้ตัวไหม วันนี้เตรียมไส้เดือนไม่เตรียมเหยื่อมา2อย่างนะครับวันนี้เตรียมไส้เดือนกับลูกปลามานะครับลูกปลานิล ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้จะวัด ปลา ได้ตัวไหมแล้วว่าที่สำคัญวันนี้ เตรียม สวิงมาด้วย เพราะวันนี้เราจะไม่ยกปลาขึ้นอีกแล้วนะครับมันพลาดไปนะครับผลที่แล้วนะครับ ปลาหล่นน้ำเป็นตัวหน้าตลิ่งนะครับ เสียดายถ้าปลากรายกินเบ็ดยากนะครับ มาทำหลุดแถวหน้าตลิ่งเนี่ย ขนาดกระโดดลงไปในน้ำแล้วนะครับผลที่แล้วถึงไม่ได้โตนะครับจับไม่ทัน ก็เดี๋ยวลองดูกันนะวันนี้ เจอขึ้นแล้วครับใกล้ๆมีขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวลองดูกันนะครับขอประกอบสายหน้ากันนะครับ ก็ อย่าลืมเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมฝากกด ติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อันนี้อากาศก็ปิดเหมือนเดิมนะครับมาทีไรอากาศปิดทุกทีแต่ปลามันก็ยังกินนะครับ ก็โอเคนะครับลองดูนะครับวันนี้ ก็ติดตามกันดูกันชมกันนะครับว่าจะมีผลงานไหมครับ ตามรุ่นกันยาวๆเลยครับวันนี้ เยี่ยมครับ ตัวแรกกินแล้วนะครับ โอ้โห หายแล้ว ได้ตัวไปเนี่ยท่านผู้ชม ที่มันขยะไปแล้ว ตายแล้ว นี่เป็นมุดขยะครับโอ้โหแล้วรถกินเร็วมากเลย ออกอยู่ครับคุณผู้ชมออกอยู่ ออกอยู่แล้วครับ ออกอยู่ออกอยู่ ไม่รู้ปลาอยู่ป่ะครับ น่าจะอยู่นะครับ อยู่ครับอยู่ เรียบร้อย ตัวแรก ไวมาก โอ้เกือบไม่ได้นะครับตัวนี้ เข้าต่อไปแล้วนะครับ เกือบไม่ได้นะครับตัวแรก มันเข้าขยะไปแล้วพอดีผมดึงเฉียงไป มันออกนะครับ เลยได้ตัวมานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ใสสวยเลยนะครับแต้มแรกมาไวนะครับวันนี้ ถ้าทานจะหมานะครับวันนี้ ชมกันต่อนะครับเดี๋ยวรีบขังกันนะครับเดี๋ยวมันตายนะครับ เดี๋ยวเพิ่ง8 โมงนะครับกินแล้วครับ โอเคนะครับสวยนะครับ เยี่ยมวันนี้หมาแต่เช้า ครับผมโอ้เมื่อกี้เสียดายนะครับ มัวเลยก้มเกี่ยวไส้เดือนคันนี้อยู่ คันที่ตีลูกปลาไว้ ดึงสายตึงไปเลยครับแล้วมันไปพาขยับมันก็เลยคลายปล่อยไป มองไม่ทันครับมันจะเผลอเกี่ยวไส้เดือนแป๊บเดียว ดึงไปเร็วมากอ่ะแป๊บเดียวตึงเลย มัวสายดึงออกกองไว้ตั้งเยอะนะครับ มันฆ่าลูกปลาแล้วดึงเร็วมากอ่ะ เงยหน้าขึ้นมาสายตึงไปแล้ว แล้วมันก็ปล่อยไปแล้วด้วย โอ้เสียดายครับ วันนี้น่าจะเข้าดีนะครับ ลูกปลาได้ผลนะครับลูกปลานิลได้ผลนะครับเป็น แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินนะครับกิน2ตัวแล้วลูกปลา ได้มาตัวหนึ่งตัวแรกตัวที่2น่าจะปล่อย คาบไปตึงแล้วปล่อยครับ ส่งสายไม่ทันนะครับตัวที่2เสียดายเสียดายใหม่ครับ เหมือนมีปลามาเล่นที่ปลายสายอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าสายมันกระตุกกระตุกกระตุก ถ้าสายกระตุกกระตุกเนี้ยถ้าเกิดมันก็มีลุ้นนะครับเพราะปลามันงับลูกเหยื่ออยู่แต่ถ้าเกิดสายวิ่งใช่เลย แต่ลองดูกันสักแป๊บนะครับว่ามันจะวิ่งออกไปไหม สายกระตุกกระตุกอยู่ อันนี้เกี่ยวลูกปลาทั้ง2คันเลยนะครับ เพราะว่าเกี่ยวไอ้ไส้เดือนปลานิลมันกวนนะครับ ผมก็เลยลองเอาลูกปลาตายเก็บอีกคันหนึ่งแล้วลูกปลาเป็น ไปแล้วครับไปแล้วครับส่งไปแล้วนะครับ ส่งไปแล้ว ส่งสายไปแล้วนะครับ เอานะครับคืนแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม น่าจะอยู่นะครับ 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 นั่นโดดแล้ว มาแล้วมาแล้ว ที่สอง โอ้ติดปากมา ติดปากมาครับตัวนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่ได้นะยังไม่เกินนะครับนี่
มันยอดมาก
ติดปากบนมาแล้วครับยังไม่ทันเกินนะครับ โอ้ยลูกปลาดีอ่ะ ลูกปลาก็หมด ไงเนี่ย ตรงนี้ ทะลุเลย แล้วครับแต้มที่สองใช้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับกำลังดีนะครับใช้สวยอยู่นะฮะ ใช้มาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นแต้มที่สองนะครับกินตัวที่สามนะครับในสองตัวนะครับวันนี้ หมานเลยนะครับวันนี้ กบทำได้แล้วครับวันนี้ เดี๋ยวขังก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปขังก่อนนะครับ แต้มที่สอง โหกินลูกปลาดีนะครับเดี๋ยวลูกปลาเกี่ยวใหม่นะครับ ยอดเลยครับตอนนี้ มืดไปหน่อยนะครับ เนื่องจาก แสงมันไม่มีนะครับ เห็นไหมโห แสงไม่ค่อยมีนะครับ อากาศมันปิดนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ กินลูกปลากระดี่ตายนะครับเมื่อกี้ มีตายอีกตัวเดี๋ยวผมจะเกี่ยวไป ถ้ามาหมดตั้งแต่ต้องใช้เนื้อปลานิลแล้วแหละ เห็นนะครับสวยงามนะครับ แต้มที่สองติดปากล่างมานะครับทะลุเลย เกือบไม่เกินนะครับตัวนี้กินอย่างนี้หลุดง่ายนะครับมีโอกาสหลุดได้นะครับ แล้วเราอัดเข้ามาถ้าติดขยะอะไรมันจะดิ้นหลุดได้นะครับ ก็ส่งไปนานนะครับแต่ยังไม่เกินดีนะวัดติด ขอบปาก ผมก็ดวงเฮงอยู่นะครับวันนี้ ก็ยังวัดโดนอยู่นะครับโอเคครับติดตามชมกันต่อนะครับ ก็สวัสดียามเที่ยงวันนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เสาร์ที่10นะครับวันนี้ ตุลา ปี63นะครับ เที่ยงวันพอดีนะครับวันนี้ มาตกปลากายนะครับปลากายกิน3ตัวนะครับวันนี้ แต่ว่าส่งสายไม่ทันตัวหนึ่งนะครับ สายตึงก็เลยปล่อยไปนะครับอีก2ตัวปล่อยสายทันก็ได้หมดเลยนะครับ2ตัวครับ มีปลากายมา2แต้มนะครับวันนี้ ไม่ผิดหวังนะครับ ไซส์ก็ประมาณโลกว่าๆกับโลหนึ่งประมาณนี้ครับ2ตัว ตอนนี้ก็มันยังมีตัวขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนมันหยุดกินไป ตีไส้เดือนวันนี้ยังไม่ได้ตัวนะครับไส้เดือนมีแต่ปลานิลมากินนะครับ ปลานิลมากินไป5-6ตัวแล้วไส้เดือน แต่ว่าลูกปลาได้ผลดีนะครับลูกปลามีมากิน3ตัว แล้วได้2ตัวแต่ลูกปลาเกี่ยวไปลูกปลาตัวสุดท้ายเกี่ยวไปแล้วนะครับ ลูกปลาหมดแล้วนะครับวันนี้ มีลูกปลามา10กว่าตัว เสียดายครับน่าจะซื้อมาสัก20กว่าตัวน่าจะดีตอนช่วงบ่ายจะกินดีครับ ช่วงบ่าย2บ่ายโมงบ่าย2บ่าย3เนี่ยวันนั้นมันกินดีช่วงบ่ายเย็นๆเลยนะแต่ผมไม่ได้ตัวเองนะครับวันนั้น ลองดูตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับแต่มีตัวขึ้นอยู่นะ น้ำนี่เรียบมากนะครับฝนนี่ตกตลอดทั้งวันนะครับวันนี้ นี่ถ้าเกิดมีตัวกินในส่งสายสวยเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าไม่มีลมไม่มีอะไรมองเห็น สวัสดียามบ่ายครับผม โอ้ยตอนนี้ เอาไปชม <laughs> ดูฝนครับ ฝนตกขาวมาเลยนะครับ ตกไม่หยุดเลย ยังไม่ได้ปลาเพิ่มนะครับปลายังไม่กินเลยนะครับ ตั้งแต่เที่ยงมา แต่วันนั้นมันกินช่วงบ่ายดีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับวันนี้ลูกปลาก็หมดแล้วนะครับผมใช้ปลานิลหั่น ปลานิลแล่เนื้อมันตีเอานะครับ ลองดูนะว่ามันจะกินไหม กับไส้เดือนนะครับสองอย่าง แต่ฝนมันตก แต่ไม่แรงมากแล้วครับแต่ตกก็เปียกแล้วครับผมเปียกมาแล้วตอนนี้ ปลามันก็ขึ้นอยู่นะครับ ปลากายก็มีตัวขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับตอนบ่ายๆนะครับ อาจจะ ได้เพิ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวผม
อากาศดีมากคุณผู้ชม
ฝนตกครับ หนาวมาก ฝนตกทั้งวันเปียกทั้งวันเลยวันนี้ อากาศเย็นๆครับ ต่อไปนี้ต้องรีบอาบน้ำด่วนเลยนะครับ ลองดูเย็นๆนะครับวันนี้เพราะว่าปลามันชอบกินตอนเย็นนะครับปลากาย มันจะกินตอนเช้าก็ตอนเย็นนะกินดี เสียดายลูกปลาไม่มีนะครับลูกปลามันหมดไปตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว วันนี้ก็ใช้แต่ไส้เดือนกับเนื้อปลาแล่เกี่ยว ไส้เดือนยังไม่ได้ตัวเลยนะวันนี้ยังไม่กินเลยมีแต่ปลานิลกิน แต่เขามาตกกันเขาใช้ไส้เดือนกันเขาได้กันอยู่นะ สวัสดียามเย็นครับผมตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 กว่าแล้วนะครับจะ 5 โมงแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วเปียกทั้งวันเลยครับฝนตกยังตกยังฝนตกอีกแล้วครับนี่ หยุดไปพักนึงตกอีกแล้ว เดี๋ยว มืด ก็เดี๋ยวจะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับขอเดี๋ยวจะปิดคลิปเลย ปลากายวันนี้ มีกินแค่3ตัวนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับก็เอามา มีปลากายกินแค่3ตัวนะครับแต่ว่าก็ยัง ดวงดีนะครับวันนี้วัดโดน2ตัวนะครับ ก็เป็นปลากายไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ ไซส์โล ตัวนิดๆครับ นี่นะครับกายไซส์โลหน่อยๆนะครับ ตัวไม่มาเลยครับ นี่นะครับ สวยครับผม ครับผมฝนตกอีกแล้วนะครับผมเก็บร่มไปแล้วด้วยก็สรุปผลงานก็2แต้มนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านดีกว่าครับ กลับไปหาอาจจะลาบปลากงปลากายกินนะครับว่ากันอีกทีนึง ก็โอเคนะครับวันนี้นักกบก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับปลามันกินน้อยนะครับก็ยังได้2แต้ม ก็ ฝากเพื่อนๆนักตกปลาเพื่อนๆที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ากบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ลำบากมากนะครับมาทำแต่ละคลิปนี่ ตั้งบางทีก็ร้อนบางทีก็ฝนตกนะครับหนาว ก็โอเคครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ